ตัวนี้ 4439 เนาะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดเต็ม ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนแต่ถ้าอยากผ่อนนานๆ
ครับอ่ะเริ่มเลย
ผ่อนสบายๆ 84 งวด ก็จะตกอยู่ที่ 7,000 หน่อยๆ ตีไป 8,000 เป็นเลขกลมๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
สวัสดีครับพี่ปุ้ยนะครับวันนี้นะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าเรามีรถ2 คัน
วันนี้เข้าเรื่องเลย วันนี้นำรถกระบะเชิงพาณิชย์เนาะเป็นรถตู้ทึบ cargo box กระบะพื้นเรียบ
อ๋อถ้าตู้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า cargo box ใช่ไหม
ใช่แล้วกระบะพื้นเรียบ
ก็คือเป็นตู้สีขาวๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
เราเริ่มก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กับ Isuzu D-Max 1.9 นะคะตัวนี้
ครับ อ๋อ
ปี 2018 ปีใหม่มาก มาในราคา 439,000 บาท
439,000 บาทเป็นปี 2018
ปี 2018
เป็น 1.9 Blue Power นะครับก็คือเครื่องตัวใหม่
1.9 Blue Power ใช่ค่ะ นี่เลย
โอเค นะครับผมด้านหน้านะครับเริ่มมาเลย
นี่
นี่
ก็เหมือนที่รู้ๆกันเนาะรถกระบะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน อันนี้ก็จะเป็นโฉมปี 2018 เลย
ใช่แล้วนะครับผมก็คุณสามารถเอาไปขนขอเอาง่ายว่าออกรถที่เราเนี่ย
นี่ 1.9 อือหือ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
นะครับแล้วผ่อนเท่าไหร่พี่ปุ้ยถ้าอย่างนี้
ตัวนี้ 4439 เนาะลูกค้าประวัติดีเครดิตดีจัดเต็ม ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนแต่ถ้าอยากผ่อนนานๆ
ครับอ่ะเริ่มเลย
ผ่อนสบายๆ 84 งวด ก็จะตกอยู่ที่ 7,000 หน่อยๆ ตีไป 8,000 เป็นเลขกลมๆเลย
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
นี่ให้ดูภายนอกของเขาก็ค่อนข้างแบบไม่มีอะไรมากเนาะ
ก็เป็นรถแนวแบบ
ใช่
ขับใช้งานนะครับ
ยางใหม่ล้อเดิม คิ้วกันสาดขอบยางประตูก็เหมือนที่บอกไปรถมันปีใหม่ปี 2018 นี่เลยค่ะ ทุกอย่างสมบูรณ์มาก มือจับทุกอย่างครบ
คือรถพวกนี้เราเสริมแหนบมาให้อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมลูกค้าออกไปอย่างที่บัตเตอร์บอกนะไม่ต้องมาทำอะไรเลย
เสริมแหน
นี่ให้ดูข้างล่างแหนบมันมีแหนบมีอะไรอย่างนี้มาครบอยู่แล้วนะ
บลงเล่มลงอะไรให้เรียบร้อยพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนี่
แล้วตู้นี้ก็ถือว่าเป็นตู้ถือว่าใหม่นะไม่โทรม
ตู้ใหม่มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในคือตู้แบบว่าแข็งแรงมาก อันนี้คือเขาทำมาแบบออกแบบพิเศษเลย
ให้ดูก่อน โอ้โหเป็นไง
ให้ดูเลยค่ะ
เป็นไง
คือตู้เป็นตู้
เฮ้ยใหม่
สแตนเลสแล้วก็จะมีคอกเหล็กเขาตีมาคือแบบว่าทนทานมาก
อ่ะเดี๋ยว ถือให้หน่อย
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่พัตเตอร์ลองวัดหน่อย ลอง
อันนี้จากเพดานนะเราวัดจากเพดาน
ใช่แล้ว โอ้โห วัดพอดีเลยค่ะ สูง1.80 เมตรพอดีเลย
เมตรแปดคันนี้เมตรแปด
อันนี้ 1.8 เมตรนะคะก็เรียกได้ว่าสูงมาตรฐานเลย วัดจากภายในตู้นะคะ1.8 เมตรยาว2เมตร4กว้าง1.73 เมตรถึง 1.74 เมตรอันนี้คือมันจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ คือเป๊ะมากนะครับพี่ปุ้ยเรื่องสเปค
ใช่แล้ว
<laughs> นี่
นี่เขาใส่แบบสแตนเลสเนาะ
พื้น ให้ดูพื้นพวกนี้อย่างแรกเลยนะครับข้อดีของเขาเลยก็คือพอพื้นมันเรียบเนี่ยมันสามารถวางของแล้วก็จัดได้แบบว่าค่อนข้างที่จะ
คือเยอะเลย
เยอะนะครับด้านข้างก็มีตะแกรงออกมาด้วยตะแกรงอันเนี้ย
กันกระแทกเนาะ
ไม่ให้สินค้าหรือว่าของที่เราขนเนี่ยไปกระแทกกับด้านข้างรวมถึง
ใช่
ถ้า บางอย่างมันต้องมีส่วนเว้าส่วนยื่นมันสามารถแบบยัดเข้ามาตรงนี้ได้
ใช่แล้ว
อันนี้ก็ดี
อันนี้ก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตู้ด้วยแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับของที่เราขนด้วย
นะครับ ใช่ พวกไฟเฟยอะไรอย่างนี้คือพร้อมนะก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าทำตู้มาเนี่ยแล้วไม่มีไฟข้างบนนี่ตรวจไม่ผ่านอยู่แล้ว
ไม่ได้ใช่ค่ะตัวไม่ผ่าน
มันก็จะต้องมีทางข้างล่างแล้วก็ข้างบนอันนี้คือพร้อมใช้งานเลยครับลูกค้า
นี่ เนาะมีที่ลงที่ล็อกซื้อกุญแจมาใส่ตู้คือแข็งแรงทนทานคือมันได้มาตรฐานอยู่แล้วส่วนใหญ่ตู้ cargo box พวกเนี้ย
ถือว่า อัน นี้ตู้คือยังใหม่อยู่นะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำ feel เด็กส่งเด็กติดรถหน่อยเด็กติดรถนะครับ
อ่ะเหล็ก แนะนำ feel หน่อยค่ะ
ถ้านั่งคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เด็กติดรถก็ต้องนั่งสองคน
จะไป 2 คนแล้วก็
<laughs> ต้องนั่งอย่างนี้
คนขับด้วย
เกียร์ก็เปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์
ใช่แล้ว 6 speed นี่
6 speed นะครับเครื่อง 1.9 นะเกียร์ถอยหลังจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเราก็ต้องเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเราจะต้องดัน
ค่ะ
แบบดันอย่างนี้เลยอะให้มันไปอีกกึกนึงอะ
เนาะ คือภายในก็ใหม่ เหมือนปี 2018 และที่สำคัญไมล์น้อยมากพี่พัตเตอร์
คันนี้เท่าไหร่
ไมล์วิ่ง 50,000 กว่าโลค่ะ
โอ้ย 50,000 น้อย
ไมล์วิ่ง 50,000 กว่าโลสำหรับรถที่ใช้บรรทุกของเนาะ
ก็ดูดิเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
นี่คือยังใหม่มาก
มันยังอยู่เนี่ย
ยังไม่ ดูเพดาน
ใหม่
ดูนี่ยังไม่ได้แกะพวงมาลัยวิทยุซีดีใช่อันนี้
วิทยุมีมาให้นะ
USB เนาะ
เสียบได้เลย
นี่เสียบได้เลยต้องเก็บของแอร์เกียร์ของเขาคือแบบยังใหม่อยู่ยังสมบูรณ์อยู่
เอง ใหม่ถือว่าใหม่เลยนะครับ
สำหรับคันนี้เนาะปี 2018 ฝากไว้ด้วยถ้าใครที่หารถกระบะตู้ทึบไว้ใช้งานวิ่งร่วมธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ความปลอดภัยของ D-Max เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถึงจะเป็นตัวเริ่มเนี่ย
อือฮึ
มันมีแอร์แบ็กสองฝั่ง
ค่ะ
เนี่ยมันมีสองฝั่งนะ บางรุ่นบางแบรนด์
มี
มีฝั่งเดียวอันนี้ก็คือมีแอร์แบ็กทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็ปลอดภัยกับ
ฝั่งเดียว
ผู้ที่ขับขี่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือด้านในของเขานั่นเอง
เนาะ
ประมาณนี้
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ายไหม
ไปดูอีกค่ายหนึ่งเลย
บางคนแบบว่าชอบ Isuzu อีกบาง
คนก็ชอบโตโยต้า
คนก็ชอบโตโยต้าผม
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo 2.4J นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาปี 2017 ราคาเท่ากันเลย 439,000 บาท
439,000 บาทก็ยอดผ่อนก็ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
8,300 เท่านั้น
เหมือนกันค่ะ
นะครับเหมือนกันแล้วก็โตโยต้าก็ฟรีดาวได้
ใช่ค่ะฟรีดาวได้จัดได้เต็มให้ดูหน้าตาของเขาหน่อยปี
นะ
2017 เนาะโฉมใหม่เลย
ปี 2017 นะครับก็จะเป็น Revo หน้าใหม่แบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะสลับกัน2สีนะระหว่างสีดำแล้วก็เป็นสีขาวนะครับตัวรถเป็นสีขาวแล้วก็มีกระจังหน้าดำเนาะนี่ก็เป็นสไตล์แบบรถหัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ยางล้อกระทะคือเดิม
เดิม
เดิมมาก นี่ตู้
เนี่ยเดิมหมดเลย
ดูตู้เขาคือใหม่มาก
เฮ้ยตู้เอ้ยอันนี้ตู้ใหม่
ตู้ใหม่ตู้สวยมาก
ตู้ไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้
ให้ดูด้านหลังของตู้ก่อนค่ะ
เนี่ยให้ดูเอ้ยไอแบบเนี้ยไอปลดล็อกแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ
นี่ คือแบบ นี่
มันรู้สึกว่าแบบ แน่นหนาแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันไม่ต้องมีไอ้นี่ไง
มันแน่นหนาแล้วก็มีกุญแจล็อกด้วยนะ ใช่
มันไม่ต้องมีรอยไม่ต้องมีอะไรถือว่าเป็นตู้ที่แบบเนี่ยเราแน่นหนาเลย
เขาทำมาแบบว่า
อ่ะเดี๋ยวเปิดไหม
สุดยอดเลยอะ
ให้ผู้หญิงเปิดด้วย
เปิดสิ นี่
อ๋ออันนี้เขาจะเป็นไอ้นี่
ตู้ทั้งสองคันสวยทั้งสองคันค่ะ
ตู้คนละแบบตู้คนละแบบ
ใช่แล้วคนละแบบ
ตู้แบบเนี้ย มันลากได้
อือหือ
ถูกไหมพี่ปุ้ย
ลากได้
ตู้ที่มันเป็นอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวอันเนี้ยไอ้ขีดขีดแบบเนี้ย มันทำมาไว้เอาไว้มาให้ลากของไง
ใช่แล้ว
แบบขีดขีดแบบอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นป่ะเดี๋ยวพัตเตอร์ขึ้นดีกว่าพี่ปุ้ย
ตู้ความสูงเท่ากันพี่พัตเตอร์
เท่ากันปะ
1.8 เมตรค่ะ
เมตรแปด
1.8 เมตรตู้ความสูงเท่ากัน นี่ที่เหยียบคือแข็งแรงมาก เนาะเสริมนงเสริมแหนบลงสำนงสำเนาให้เรียบร้อยลงครบหมดเลย
ลงเล่มไปแล้ว
ลูกค้าเอาไปขับไม่ต้องกลัวตำรวจจับเลย
ใช่
ใช้งานได้ปกติเลยอ่ะไป
อ่ะ พาไปดูข้างในนิดนึงอ่ะอย่างแรกเลยข้อดีของ Toyota นะครับ เดี๋ยวขอขายของนิดนึงนะ
ค่ะ
Toyota เนี่ย ข้างในเราจะต้องพูดว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
เปิดเข้ามาถึงจะ
คือเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบใหม่นิดนึง
ใหม่แบบเปิดเข้ามาแล้วมันเหมือนข้างในเป็นรถเก๋งอะเนาะคล้ายๆรถเก๋ง
นะครับ ใช่ คือ Toyota Revo เนี่ย มันสามารถต่อพวกบลูทูธต่ออะไรอย่างนี้ได้เลย
นี่อันนี้จะเป็น
คือมันไม่ต้องไปเปลี่ยน
นี่เลยค่ะ
ถึงมันเป็นตัวต่ำของเขาเนี่ย
ใช่
เราต้องบอกเลยว่ามันไม่ต้องไปเปลี่ยน
อือฮึ
ไอ้ตรงนี้ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย มันจะต้องตรงนี้มันจะเป็นสล็อต
มีแค่วิทยุ
มันจะเป็นสล็อตแล้วเราก็เอาวิทยุมาใส่ แต่ถ้าพอเป็นค่ายโตโยต้าปุ๊บเนี่ยมันมีมาให้แล้ว
ถ้าเป็นตัวใหม่อะเนาะ 17 18ขึ้น
ใช่ ถ้าเป็นตัวใหม่
คือปรับตรงนี้ได้เลย
ใช่บลูทูธอะไรอย่างงี้มีหมดนะ
มีหมดเลย U A U X คือทุกอย่างครบ รับสายวางสายปรับเสียงเพิ่มเสียงคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
ครับผม
แอร์ของเขาเนาะเป็นแอร์คือ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่เป็นโฉมใหม่ของโตโยต้านั่นเอง
โฉมใหม่
ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ
เกียร์ 5 สปีดนะครับ แอร์แบ็ก 2ฝั่งเหมือนกันนะแต่โตโยต้านี่จะต่างจากอีซูซุอย่างหนึ่งคือเวลาสตาร์ทเราต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับถึงสตาร์ทได้แต่ถ้า
ตัวนี้เป็น 5 speed ใช่ ค่ะ ถึงจะสตาร์ทได้เนาะสตาร์ทได้เลย
D-Max รู้สึกว่าสตาร์ทได้เลย
แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ของโตโยต้าต้องเหยียบคลัตช์เนาะถึงจะสตาร์ทได้ นี่เลย เบาะของเขาก็แยกกัน
แต่เบาะเขาเนี่ย
เนาะ
ถ้าเป็นของ
โตโยต้า
โตโยต้ามันจะเหมือนนั่งได้แค่2คนเนาะ
ค่ะ คือมันแยกกันได้แค่นี้อีซูซูจะกว้างกว่านิดนึง
อี ซูซุเบาะจะแบบ
จะใหญ่กว่านิดนึง
แต่ถามว่านั่ง3คนได้ไหมนั่งได้แต่อาจจะแบบ
ก็เบียดเบียดกันหน่อย
เบียดหน่อย ยังไงวันนี้พัตเตอร์แล้วก็พี่ปุ้ยนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ดูเรา2คนจนจบไลฟ์สดเนาะยังไงพบกันใหม่ช่วงหน้าตอนบ่ายโมงนะครับ
เนาะ
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ